สุดเหลือเชื่อมาก สนั่นสะเทือนกันทั้งแผ่นดิน วงการหมอดูต้องตะลึง เพราะนี่คือคำทำนายที่ไม่มีใครกล้าบอก แต่มาเปิดเผยที่นี่ โดยหมอปลายพายกระซิบ ผู้ที่เชื่อมต่อกับพลังจากอีกภพ พร้อมถ่ายทอดคำเตือนจากยมบาล ถึงชาวลัคนาราศีมีน โดยเฉพาะในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดวงของคุณกำลังเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ดวงดาวเคลื่อนรุนแรง พระราหูย้ายตำแหน่งดวงชะตา ที่เคยมืดมนจะเริ่มสว่าง หรืออาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนตลอดชีวิต ขึ้นอยู่กับคำว่า คุณพร้อมรับฟังและปรับตัวหรือยัง สิ่งที่คุณจะได้ยินต่อจากนี้ อาจเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของท่าน ทั้งเรื่องเงินเรื่องทอง ความรัก การงานสุขภาพ และเส้นทางแห่งบุญวาสนา หมอปลายพายกระซิบได้เตือนแรงว่า หากท่านเป็นชาวลัคนาราศีมีน และมองข้ามคำเตือนในวันนี้ไป ท่านอาจพลาดโอกาสครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของท่าน แต่หากท่านตั้งใจฟังจนจบ ชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จากคนธรรมดาอาจกลายเป็นผู้โชคดี จากผู้ที่เคยบอบช้ำ อาจกลับมาเจิดจรัสอีกครั้ง และจากความทุกข์ในใจ จะกลายเป็นพลังแห่งแสงสว่าง ที่ผลักดันให้คุณสำเร็จ ทุกอย่างที่ตั้งใจไว้อย่ากดข้าม อย่าเพิ่งปิด เพราะห้านาทีแรกคือหัวใจของการเปลี่ยนแปลง และสิบนาทีถัดไป คือกุญแจดอกสำคัญ ที่จะไขสู่เส้นทางของความมั่งคั่ง และความปลอดภัยในชีวิต กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องนี้ไว้ทันที เพราะสิ่งที่กำลังจะเปิดเผยต่อไปนี้ คือชะตากรรมของคุณที่จักรวาลกำลังจะเปลี่ยนให้กลายเป็นพร เป็นการเสริมดวง เสริมบุญให้คุณได้พบพลังบวกแบบทวีคูณ เตรียมใจให้พร้อม แล้วรับฟังคำพยากรณ์แม่นยำที่สุดในรอบหลายปีจากหมอปลายพายกระซิบได้เลยในตอนนี้ แล้วชีวิตของคุณจะเปลี่ยนในทันที เช็คด่วนผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีน ในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดวงชะตาของคุณกำลังเดินทางผ่านช่วงเวลาสำคัญอย่างยิ่ง ตามนิมิตของหมอปลายพายกระซิบ ที่ถ่ายทอดมาจากภพภูมิของผู้รู้ ดวงของลัคนาราศีมีนกำลังเข้าสู่จังหวะของการตื่นรู้ครั้งใหญ่ บางสิ่งบางอย่างที่เคยเป็นเพียงความฝันกำลังจะกลายเป็นความจริง สิ่งที่เคยเป็นเรื่องเพ้อเจ้ออาจจะมาเคาะประตูถึงหน้าบ้าน และความยิ่งใหญ่ของโชคชะตาจะปรากฏผ่านพลังบุญเก่าที่คุณเคยสะสมไว้ในอดีต ในเดือนกรกฎาคมนี้ ดวงดาวที่เคลื่อนผ่านลัคนาราศีมีน ได้สร้างแสงสะเทือนให้กับดวงชะตาทั้งในด้านชีวิตการงาน การเงิน ความรักและสุขภาพอย่างลึกซึ้ง ดาวพฤหัสบดี เจ้าดวงแห่งปัญญา มั่งคั่ง กำลังจะส่งแสงแรงกล้า ในตำแหน่งที่เป็นคุณอย่างมาก และเมื่อพลังของพระราหูได้ย้ายในรอบ สิบแปด ปี ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมเอง การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ก็เกิดขึ้นกับดวงของชาวราศีมีน แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นี่คือช่วงเวลาที่กรรมดีจะเริ่มเบ่งบาน และพยายามออกดอกออกผลอย่างแท้จริง คนที่ทำบุญมาเยอะ จะเห็นผลบุญนั้นชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องคู่ครอง หรือแม้แต่สุขภาพที่เคยเจ็บป่วยมาแรมปี ก็จะเริ่มฟื้นฟูขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ หมอปลายชี้ว่าสิ่งที่คุณจะสัมผัสได้ชัดเจนในช่วงเดือนนี้คือ ลางสังหรณ์ที่แม่นยำ ความรู้สึกแปลกๆ คือความฝันในยามค่ำคืน จะมีนัยยะสำคัญ คำพูดจากคนแปลกหน้า หรือแม้แต่เสียงในใจที่คุณละเลยไปนาน อาจจะเป็นเสียงของวิญญาณ ผู้รู้ที่กำลังตื่น หรือชี้ทางให้คุณเดินทางไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าเดิมในด้านการงาน คนลัคนาราศีมีน ที่เคยรู้สึกตัน รู้สึกติด รู้สึกเหมือนงานไม่เดิน จะเริ่มเห็นทางออกแบบชัดเจน สิ่งที่คุณลงแรงทำไว้นาน แต่ไม่มีผลตอบแทน จะเริ่มได้รับการยอมรับ หรือได้รับการผลักดัน จากบุคคลสำคัญ ที่มีโอกาสสูงที่จะได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับโปรเจกต์ใหญ่ที่เปลี่ยนชีวิตคุณทั้งชีวิตธุรกิจที่เคยติดขัด จะเริ่มมีลูกค้าใหม่แบบไม่ทันตั้งตัว และที่น่าแปลกคือ ลูกค้าเหล่านี้มาจากคำแนะนำแบบบอกต่อ ด้วยความศรัทธาในตัวของคุณ ไม่ใช่แค่การตลาดธรรมดา นี่คือบุญหนุนนำจะชัดเจนที่สุดสำหรับผู้ที่ทำงานด้านศิลปะดนตรีหรือการสื่อสารดวงดาวของคุณพุ่งแรงสุดความคิดสร้างสรรค์จะทะลักออกมาราวกับเขื่อนแตกคุณจะสามารถผลิตผลงานที่เปลี่ยนแปลงโลกหรือทำให้ชื่อเสียงของคุณไปไกลเกินกว่าที่คาดฝันไว้หมอปลายบอกว่าชาวราศีมีนมีโอกาสโด่งดังในระดับประเทศหรือแม้แต่ระดับโลกหากไม่ท้อถอยและยอมรับทำตามสัญญาของจักรวาลการเงินในเดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีมีนจะเริ่มเห็นช่องทางรายได้ใหม่ๆบางคนอาจได้รับโชคลาภจากทางไกลหรือมรดกจากญาติผู้ใหญ่บางคนจะได้เงินที่เคยคิดว่าจะไม่ได้คืนบางคนจะได้ลาภลอยจากการเสี่ยงโชคหากคุณเคยทำบุญด้วยการสร้างสะพานหรือช่วยเหลือคนยากไร้ในยามยากมาก่อนบารมีนั้นจะส่งผลให้คุณได้รับเงินก้อนใหญ่แบบไม่คาดคิดมีเกณฑ์ถูกลอตเตอรี่หรือได้เงินจากโครงการพิเศษอย่างไรก็ดีหมอปลายเตือนว่าอย่าโลภอย่าลืมแบ่งปันเพราะการเงินที่เข้ามาในช่วงนี้จะเข้ามาแบบรวดเร็วและหมดไปเร็วหากคุณไม่จัดการให้ดีถ้ามีหนี้สินควรรีบปิดให้หมดเพื่อล้างกรรมของการเงินเก่าและอย่าลืมใช้เงินอย่างมีสติลงทุนกับสิ่งที่เป็นรูปธรรมมากกว่าความฝันเพราะพลังงานราหูที่เพิ่งย้ายอาจทำให้คุณเผลอใช้เงินไปกับเรื่องเพ้อฝันมากเกินไปความรักของชาวราศีมีนในเดือนนี้อยู่ในช่วงการปรับสมดุลใครที่มีคู่แล้วจะมีจังหวะได้พูดคุยเปิดใจและเข้าใจกันมากขึ้นบางคนอาจมีการตกลงแต่งงานหรือสร้างครอบครัวร่วมกันได้อย่างน่าประหลาดใจเพราะบุญเก่าเกี่ยวกับเรื่องคู่แท้กำลังส่งผลใครที่โสดมานานอาจได้พบคนที่เคยมีบุญร่วมกันมาในชาติที่แล้วกลับมาพบกันใหม่แบบฉับพลันและสายสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นแบบไม่มีเหตุผลทางโลกอธิบายได้แต่หมอปลายเตือนว่าความรักที่เริ่มในช่วงนี้ต้องมีสติต้องชัดเจนในเจตนาอย่าให้ความรักนำพาไปในทางที่เสียสมดุลชีวิตเช่นการละเลยหน้าที่การหลงในกิเลสหรือความหลงผิดคำเตือนนี้สำคัญมากสำหรับชาวราศีมีนที่มีจิตใจอ่อนไหวเพราะถ้าเลือกผิดจะเป็นการย้อนกลับไปสู่วังวนกรรมเก่าอีกครั้งสุขภาพในเดือนกรกฎาคมนี้มีเกณฑ์ดีขึ้นแบบชัดเจนโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ระบบย่อยอาหาร หรือโรคเรื้อรังบางชนิด จะเริ่มทุเลาลง หรือพบแพทย์ที่รักษาได้ตรงจุด บางคนจะได้วิธีรักษาจากต่างประเทศ หรือผ่านแหล่งข้อมูลลึกลับ เช่น ความฝันหรือการแนะนำจากคนที่ไม่คาดคิดมาก่อน หมอปลายบอกว่านี่คือการที่เทวดาคุ้มครองกำลังเปิดทางให้คุณฟื้นคืนสู่พลังชีวิตเดิม อย่างไรก็ดี คนลัคนาราศีมีน ต้องระวังเรื่องความเครียดแฝง คุณอาจดูภายนอกเหมือนไม่มีอะไร แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความกดดัน จากความคาดหวังสูง อย่าฝืนอย่าเก็บกด ควรหาที่สงบเพื่อทำสมาธิพักผ่อนบ้าง หรือแช่น้ำเกลือ เพื่อปลดพลังงานลบที่สะสมอยู่ การทำบุญด้วยน้ำ เช่น ถวายน้ำสะอาด หรือน้ำดื่มให้คนยากไร้ จะช่วยให้ดวงสุขภาพของคุณ พ้นจากอันตราย อย่างน่าอัศจรรย์ สุดท้ายนี้หมอปลายบอกชัดเจนว่า ลัคนาราศีมีน กำลังเข้าสู่จุดเริ่มต้นของโชคชะตา ที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล หากคุณทำตามเสียงหัวใจของตัวเอง อย่างมีสติ ไม่ลุ่มหลงในกิเลส ไม่ยึดติดกับอดีต และกล้าก้าวออกมาจากความทุกข์ สิ่งที่คุณเคยฝันไว้จะเริ่มปรากฏออกมาทีละน้อย แบบน่าเหลือเชื่อ เทวดาที่คอยเฝ้าดูคุณมานาน กำลังส่งสัญญาณว่าถึงเวลาแล้ว อย่าลังเล อย่าหวั่นไหว เพราะเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คือจุดเปลี่ยนที่ฟ้ากำลังให้รางวัลกับคนที่ไม่ยอมแพ้ กับโชคชะตา หนึ่ง เคล็ดลับการเสริมดวง ด้านการใช้ชีวิต ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีน เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน มีเมตตาลึกซึ้ง และมีสัมผัสพิเศษ แต่ในบางครั้งก็มักจะลังเลอ่อนไหวง่าย และหยุดโฟกัสจากเป้าหมาย ในชีวิตได้ง่าย เคล็ดลับการเสริมดวง ที่เหมาะกับชาวราศีมีน คือการฝึกการตั้งจิตอธิษฐานทุกเช้า และก่อนนอน โดยให้ตั้งจิตกล่าวคำเหล่านี้ในใจ หรือออกด้วยเสียงก็ได้ ขอให้ข้าพเจ้า มีพลังใจที่มั่นคง ดำรงชีวิตด้วยปัญญา มีโชคดีมีคนเมตตา มีทางออกจากทุกปัญหา และขอให้ข้าพเจ้ารู้จักทางบุญ อันถูกต้องเสมอ จากนั้นให้จุดธูปเก้าดอก ไหว้พระสวดมนต์ บทชินบัญชร หรือมหากาพย์เป็นประจำ จะช่วยเปิดทางให้เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยเสริมดวงคุณได้อย่างมาก นอกจากนี้แนะนำให้ใส่เสื้อผ้า สีมงคล ในแต่ละวันเช่นวันจันทร์ สีฟ้าอ่อนสีน้ำเงิน วันอังคารสีม่วงสีชมพู วันพุธสีเขียว สีเขียวแก่ วันพฤหัสบดีสีส้มสีทอง วันศุกร์สีฟ้าสีขาว วันเสาร์สีดำสีม่วง วันอาทิตย์สีแดงสีทอง พกเครื่องรางที่มีพลังพญานาค หรือพระราหูที่ทำจากเงิน หรือเหล็กไหล เพื่อเสริมดวงคุ้มภัยในช่วงที่พระราหูมีอิทธิพล สอง เคล็ดลับการใช้ชีวิตให้มีความสุขตลอดชีวิตของชาวลัคนาราศีมีน จะมีความสุขอย่างยั่งยืนได้ ต่อเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และยึดมั่นในสิ่งที่ควบคุมได้ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีทันที หากคุณเริ่มทำสี่สิ่งนี้ หนึ่ง อย่าคาดหวังกับใครมากเกินไป ให้มองว่าแต่ละคนมีหน้าที่ชีวิตของตัวเอง สอง อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใคร ให้เปรียบกับตัวเองในเมื่อวาน สาม จงตั้งเป้าหมายเล็กๆ และทำทุกวัน ไม่ต้องคิดไกล ขอแค่พัฒนา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน สี่ ฝึกขอบคุณทุกสิ่งทุกวัน แม้กระทั่งเรื่องที่แย่ เพราะมันพาคุณเติบโต และจงจำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกใบนี้จงรักษาความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง โดยเฉพาะกับคนที่เคยช่วยเหลือคุณไว้ในอดีต อย่าลืมตอบแทนบุญคุณ เพราะมันจะส่งเสริมให้ชีวิตของคุณ เจริญขึ้นเรื่อยๆอย่างมั่นคง สาม เลขนำโชค เลขที่เหมาะกับชาวลัคนาราศีมีน ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขนำโชคได้แก่ สองห้าเก้า เลขเงินก้อน เก้าห้าสองห้าสองเก้า เลขที่ควรเสี่ยง ศูนย์สี่สี่สี่ศูนย์สี่ ให้พิจารณาใช้เลขนำโชคในเบอร์โทรศัพท์ เลขบัญชีธุรกรรมสำคัญ หรือใช้ในการเสี่ยงโชค เช่น กินแบ่งรัฐบาล เป็นต้น วันเสี่ยงโชคที่ดีที่สุดของเดือนกรกฎาคมนี้ วันที่เก้า วันที่สิบสี่ วันที่สิบเก้า วันที่ยี่สิบห้า วันที่ยี่สิบแปด ช่วงเวลาเฮง เจ็ดถึงเก้า นาฬิกา และ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม นาฬิกา สี่ ด้านการเสี่ยงโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีน มีดวงจากโชคลาภแบบบุญเก่า หมอปลายเตือนว่าดวงโชคดีของคุณในเดือนนี้ไม่ใช่เพราะเสี่ยงบ่อยๆ แต่เพราะเสี่ยงถูกเวลา ดังนั้นหากคุณจะเสี่ยงโชคควรทำดังนี้ หนึ่ง อธิษฐานก่อนเลือกเลข หรือสลักว่า ขอให้ข้าพเจ้าได้โชคลาภ เพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น ซื้อจากคนที่ขายให้คุณรู้สึกขนลุก หรือมีความรู้สึกแปลกๆในขณะที่ซื้อ สาม ทำบุญปล่อยสัตว์ ก่อนซื้อหวยหรือถวายของ ห้า ด้านความโชคดีของชีวิต ความโชคดีที่แท้จริงของชาวราศีมีน คือการได้พบกับโอกาสในยามที่พร้อม เดือนกรกฎาคมนี้ โอกาสใหม่ๆกำลังมาหาคุณอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นคนแปลกหน้าที่แนะนำสิ่งสำคัญ เพื่อนเก่าที่มาชวนทำธุรกิจ หรือผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสการงาน หมอปลายว่าอย่าปฏิเสธ สิ่งที่คุณไม่เคยลองทำ หากจิตรู้สึกว่าใช่ แม้จะไม่มีเหตุผลก็ตาม จงเชื่อเสียงของหัวใจตัวเอง หก ด้านคุณธรรม ดวงของคุณจะเปล่งประกายออกมามากที่สุด เมื่อคุณฝึกคุณธรรมสามข้อนี้ หนึ่ง เมตตาแบบไม่หวังผลตอบแทน ช่วยเหลือโดยไม่ต้องการอะไรกลับมา สอง ความอดทนต่อคำดูถูก อย่าโต้กลับด้วยความโกรธ ให้โต้กลับด้วยความสำเร็จ สาม ไม่อิจฉาผู้อื่น เปลี่ยนความอิจฉาเป็นแรงบันดาลใจ แล้วชีวิตไม่ขาดแสง การฝึกคุณธรรม คือการเสริมออร่าให้กับดวงชะตา เป็นพลังงานที่สูงส่งกว่าบุญวัตถุ เจ็ด ด้านการทำบุญเดือนนี้ เหมาะมากกับการทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำและการเคลื่อนที่ เพื่อเสริมให้พลังงานของพระราหู หลังการย้ายเปิดทางให้คุณประสบความสำเร็จเร็วขึ้น ปล่อยปลาเก้าตัว แก้คอหนักให้เบา ถวายน้ำดื่มหรือแท่งน้ำ แก้โรคภัย และเปิดดวงความรัก บริจาคทุนการศึกษา สร้างบุญแห่งปัญญา หนุนดวงการงานการเงิน หมั่นสวดมนต์ด้วยบทกาลณียะเม จะเสริมเมตตามหานิยม ควรอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร ที่เป็นวิญญาณติดตัว เพื่อเปิดทางดวงให้โล่ง และมีแรงบันดาลใจตลอดเวลา ทั้งหมดนี้คือแนวทางที่หมอปลายพายกระซิบ ได้เตือนและแนะนำไว้สำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีน ในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ต้องการเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นแบบยั่งยืน คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างในทันที แค่เริ่มจากหนึ่งสิ่ง แล้วทำซ้ำด้วยความตั้งใจ ดวงชะตาของคุณจะเปิดออกเหมือนท้องฟ้าหลังฝน ขอให้พรจงบันเกิดแด่ท่านผู้มีเมตตา ผู้ใจบุญทั้งหลาย หากท่านได้รับพลังบวกจากคำทำนายนี้ ขอให้ทุกสิ่งหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของท่าน ขอให้ท่านมีความสุข ความสมหวัง ความมั่งมีสีสุข หากวันนี้ท่านกดแชร์ ท่านจะได้แบ่งบุญให้ผู้อื่นได้พบแสงสว่าง หากท่านกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านจะไม่พลาดคำเตือนสำคัญที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลค่ะ ธรรมะส่องทางก็หวังว่าเรื่องราวที่นำมานี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อยก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สำหรับคลิปนี้ ธรรมะส่องทางต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ